การนำหม้อไหและอุปกรณ์เครื่องครัวมาเคาะ เพื่อแสดงถึงความไม่เป็นธรรมบริเวณริมแม่น้ำโขงแก่งผาไดบ้านห้วยลึกตำบลม่วงยายอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายของแม่น้ำโขง ที่ไหลผ่านจังหวัดเชียงราย ก่อนแม่น้ำโขงจะไหลไปในพื้นที่ประเทศลาวทั้งสาย
คัดค้านโครงการก่อสร้างเขื่อนปากแบงใน
เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางกลุ่มรักเชียงของและองค์กรภาคประชาสังคมจัดขึ้น
สาธารณรัฐประชาชนลาว
เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการคัดค้านการก่อสร้างเขื่อนในแม่น้ำโขง โดยเฉพาะการก่อสร้างเขื่อนปากแบงที่กำลังมีความพยายามในการก่อสร้างขึ้นในเร็วๆนี้โดยอ้างความจำเป็นในเรื่องของการผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้า
มากเพราะคนรุ่นใหม่
กลุ่มรักเชียงของและภาคประชาสังคมมองว่า
ในยุคนี้มันสามารถที่จะจากการที่เรารู้กันอยู่ว่าจากการพัฒนา
ทุกวันนี้แม่น้ำโขงมีความเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศอย่างมาก จากการก่อสร้างเขื่อนในประเทศจีน ซึ่งยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แม้ทางเครือข่ายจะเรียกร้องมาตลอดแต่กลับมีความพยายามในการก่อสร้างเขื่อนปากแบงในประเทศลาว ซึ่งหากมีการก่อสร้างทางด้านจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะอำเภอเวียงแก่นและอำเภอเชียงของจะเกิดผลกระทบจนน้ำท่วมพื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่อาศัย และพื้นที่อื่นๆในการทำมาหากิน รวมทั้งสัตว์น้ำที่อาจจะหายไป
ปัญหาของ เขื่อนปากแบงซึ่ง มันเป็นปัญหาที่มีผลกระทบหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องของการน้ำเทอะที่น้ำที่จะเทอะเข้ามาท่วม พื้นที่เกษตรของพี่น้องชาวบ้าน ในเรื่องของ น้ำเทอะที่จะท่วมพื้นที่เกาะดอนซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยเคยใช้ประโยชน์ เช่นหาดดอนต่างๆที่เกิดขึ้นในหน้าแล้งก็จะไม่ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องของความมั่นคงของประเทศไปด้วยเพราะนั้นก็คิดว่าเรื่องเขื่อนปากแบงจะต้องมีการทบทวนให้มาก
ด้านผู้อำนวยการรณรงค์ภูมิภาคองค์กรน้ำนานาชาติยอมรับว่าภาคประชาชนโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยในพื้นที่เชียงของและอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย กังวลเป็นอย่างมากเกี่ยวกับการก่อสร้างเขื่อนปากแบงซึ่งจะทำให้เกิดน้ำเทอะและการเปลี่ยนแปลงของเส้นพรมแดนไทยลาวที่อาจเกิดขึ้นหลังการก่อสร้างเขื่อนซึ่งทางภาคประชาชนไม่เข้าใจว่าทางกฟผ.จะต้องลงนามซื้อไฟฟ้าเพิ่มทำไมทั้งที่ไฟฟ้าในระบบมีเพียงพออยู่แล้ว
มีความกังวลอย่างมากจากภาคประชาชนแล้วก็ ผู้ที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขงโดยเฉพาะในอำเภอเชียงของและก็เวียงแก่นนะคะเนื่องจากผลกระทบจากน้ำเทอะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับน้ำที่จะมาท่วมถึงแผ่นดินไทยหรือการเปลี่ยนแปลงเส้นพรมแดนไทยลาวซึ่งเป็นประเด็นที่ยังไม่มีข้อยุติจนกระทั่งปัจจุบันนะคะข้อข้อหนึ่งที่ค่อนข้างกังวลมากกว่านั้นก็คือ ความชอบธรรมของกฟผ.ในนามของรัฐบาลไทยในการลงนามซื้อขายไฟฟ้าจากเขื่อนที่จะมี ปริมาณสัดส่วนถึงอีกอีกหนึ่งเกือบเกือบ หนึ่งพัน เมกะวัตต์เนี่ยว่าเราจะรับซื้อเพิ่มทำไมเนื่องจากไฟฟ้าในระบบในขณะนี้เนี่ยมีมากเหลือถึงมากกว่าครึ่งอยู่แล้ว
ช่วงเดือนธันวาคมปลายปีนี้ กลุ่มรักเชียงของและผู้ที่เกี่ยวข้อง เตรียมจัดกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ เพื่อแสดงเจตจำนงของประชาชน ที่หวงแหนแม่น้ำโขงที่อยากเห็นการบริหารจัดการพลังงานของแต่ละประเทศ มีความรับผิดชอบและเป็นธรรมมากขึ้น เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐเห็นความสำคัญ และดำเนินการปกป้องแม่น้ำโขง